สวัสดีค่ะ มาพับเหรียญโปรยทานดอกพุดจีนแบบสองสีกันนะคะ ค่ะ ตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้จะอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ ตัดให้ปลายริบบิ้นทั้งสองฝั่งเป็นปลายแหลมค่ะ เวลาที่เราสอดจะได้สอดง่ายๆนะคะ จากนั้นนะคะ จับริบบิ้นทั้งหมดให้ปลายเสมอกัน แล้วก็พับทบพับเข้านะคะ พับทบพับเข้าประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ กดๆบีบๆให้เป็นรอยพับเลยนะคะ จากนั้นแยกริบบิ้นมาสองเส้นก่อนค่ะ ให้ฝั่งที่เราพับด้านสั้นอยู่ทางด้านบนนะคะ ด้านยาวให้อยู่ด้านล่างนะคะ ซ้ายมือนับเป็นเส้นที่หนึ่ง ขวามือนับเป็นเส้นที่สอง เอาเส้นที่สองไปคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นที่สามเอามาคล้องเส้นที่สองนะคะ ให้ฝั่งทางด้านสั้นอยู่ด้านบนค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เอาตรงที่เราพับตรงนี้นะคะ สอดเข้าในรูเส้นแรกค่ะ จากนั้นกางออกนะคะ แล้วก็ไปล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามขึ้นมา แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้ล็อกกันค่ะ แล้วใส่เหรียญ จากนั้นพับปิดเหรียญค่ะ โดยใช้เส้นสั้นนะคะ พับปิด พับทับวนไปทั้งสี่มุมนะคะ มุมสุดท้ายเราจะสอดล็อกค่ะ นำริบบิ้นสอดเข้ารูตรงกลางเส้นแรกตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงดึงบีบบีบให้แน่นค่ะ ได้แบบนี้ กลับด้านมาอีกฝั่งหนึ่ง สอดล็อกอีกรอบหนึ่งนะคะ ใช้ริบบิ้นเส้นสั้นฝั่งขวามือ สอดเข้ารูตรงกลางค่ะ ดึงดึงบีบบีบให้แน่นนะคะ ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่มุมเลยค่ะ ค่ะ ล็อกเหรียญเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับด้านมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เราก็จะมาเริ่มพับขั้นตอนต่อไปกันนะคะ จับริบบิ้น โค้งค่ะ โค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนมาที่ปลายริบบิ้น นำปลายริบบิ้นสอดเข้ารูด้านข้างนะคะ ให้ได้แบบนี้ แล้วก็ดึง ก็จะได้เป็นมุมแบบนี้ค่ะ มุมที่สองจับโค้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้ารูด้านข้าง จากนั้นก็ดึงให้เข้ามุมค่ะ อ่า แล้วก็พับไปให้ครบทั้งสี่มุมค่ะ นะคะ จับริบบิ้นนะคะ นี้ก็โค้งมาแบบนี้ค่ะ นี้จะโค้งขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เราโค้งไปด้านล่างเนาะ นี้โค้งขึ้นมา แล้วก็สอดเข้ารูตรงกลางนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ออกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ นี้ริบบิ้นที่ใช้นะจะใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นกากเพชรนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเรียบๆแบบนี้นะคะ นาก็จะใช้ฝั่งด้านเรียบๆนะคะ สอดหงายขึ้นนะ หงายขึ้นนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ สอดย้อนขึ้นไปนะคะ ให้ไปโผล่ตรงกลางค่ะ แบบนี้ อ่า ก็ดึงไปประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จะพับนะคะ ริบบิ้นอยู่แบบนี้นะคะ เราก็จะบิดพับไปด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ นิ้วชี้ประคองไว้ จากนั้นก็บิดพับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยๆม้วนขึ้นมาแบบนี้ อ่า ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็สอดเข้ารูตรงกลางนะคะ นี่นะคะ รูจะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ใต้กลีบริบบิ้นสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ออกด้านหลังสุดเลยค่ะ เราก็ค่อยๆดึง แล้วก็ค่อยๆจัดไปด้วย ดึงไปด้วยนะคะ ค่อยๆให้เข้าที่เข้าทางนะคะ ก็ใช้ตัวช่วยนะคะ ใช้ที่หนีบที่คีบช่วยสอดนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ออกด้านหลังสุดเลยค่ะ เราก็ค่อยๆจัดให้เข้ามุมแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ อ่า ก็จะเป็นกลีบแบบนี้ค่ะ มุมที่สองเหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นบิดพับไปทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ ดึงขึ้นมานะคะ ประคองไว้แล้วก็บิดพับขึ้นมาด้านบน จากนั้นก็สอดเข้ารูตรงกลางนะคะ สอดใต้ด้านล่างกลีบสีส้มนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงแล้วก็จัดให้เข้ามุมนะคะ อ่า ได้แล้วค่ะ สองมุมแบบนี้ อีกสองมุมที่เหลือพับเหมือนเดิมค่ะ พับให้ครบสี่มุมนะคะ โปรยทานดอกพุดจีนนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะยังว่างนะคะ เราสามารถประดับตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวนาจะแปะลูกปัดใส่นะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ ก็จะดูมีอะไรขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ <laughs> มีอะไร อะไรคืออะไร อ่ะ แล้วก็ใครจะติดใบเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ตามที่เราสะดวกตามที่เรามีอุปกรณ์เลยนะคะ ก็เพิ่มมูลค่าของชิ้นงานเราเข้าไปอีกนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานดอกพุดจีนน่ารักน่ารักสองสีแบบนี้นะคะ แบบที่แล้วก่อนหน้านะคะ น่าจะสอนแบบสีเดียวเนาะ อันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาสองสีทำให้ดูมีสีสันสวยงามขึ้นมาอีกนะคะ อ่า ใครทำไม่ทันนะคะ ไม่เข้าใจขั้นตอนไหนก็กดหยุดกดย้อนกลับดูได้นะคะ หรือมีข้อสงสัยแนะนำสอบถามอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ อ่า ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ นาก็จะลงคลิปวิดีโอใหม่ๆให้ชมเรื่อยๆค่ะ ที่จริงก็คือทำไว้เยอะแล้วนะคะ ดอกไม้แต่ยังไม่มีเวลามาอัพคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็จะทยอยให้ อ่า จะทยอยลงให้ชมเรื่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่รับชมด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ